มีนะโมเป็นเขามีพระพุทธเจ้าแห่งเฮาก็ข้าเถินสาธุ พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา สิกขาคารวตา สมาธิคารวตา อัปปมาทคารวตา ปฏิสันถานคารวตา โสวัจสตาอหังวันทานิสัพปทาเกติคารวตังสุตังไมหังสารนังคัจฉามิวายังคารวตัง สุหังพมมาโยติโหอหังกาสังขาคารวะปิติตังสาธุสาธุ ภริตวา นะเม ตังสเม ตา พัทันตา วิ กินะตจิตตา ปริลัง ตัง พนัล ตู สักเคกาเมจรู เป คิลิง สิขาราทเท จันตาริเค วิมา เน ทีเป รักเท จะคา เมตรูวนคหเน เคหะวัตถุม มหิเข เต ภุมมา จายัล ตุเท วาชรัต ตราวิสเม ยะคาคันทัพเม พนา คา ติงสันตา สันติเก ยัง กุณิลวะจนัง สาธุเม สุนัล ตุ พุทธสวนการโรอยัมปทันตาธรรมสวนการโรอยัมปทันตาสังฆสวนการโรอยัมปทันตา จุติโล เสนา จุทัง บุมพพัง อุสล จุติ อาโย สุติมังสาโทจุโธ อาภัสโร ตัง จุนติหัง วัน ทา สุมภาโร สุริล โท ธรรมโช โต สุภโส กโรติ มิยา ยัง ปันติเม เสโต นาสายะสุกิตา อาภัสรัง อุวมุนุปริยโมล สัง จุลติอา ภัสสังอาภัส สโร ติ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอะระหังสุขโต นะโม พุทธายะ ข้าพเจ้าพราหมณ์พงษ์พระพลมหาชัย หรือมหาจุนทะสักกะเทวาอิสวนธรรมยาน ข้าพเจ้าขอกระทำการพิธีบวงสรวงสักการะบูชา องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ในผืนพิภพ เป็นใหญ่ในผืนพิภพขององค์พญานาคราชทั้งสี่ทิศ แปดทักษาณวันนี้ ข้าพเจ้า ขออัญเชิญองค์เทพเทวาองค์เทวดาทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้าและ15ชั้นดิน พอจบสักเค ธรรมคตตามบทบาท ทั้งคำอัดคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทวดาเจ้า ท้าวเทวา เสด็จมาจากสวรรค์ชั้นวิมาน ทั้ง16ห้อง ช่องบนชั้นฟ้า ขออัญเชิญเสด็จมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญงานมงคล แบบตามยุคบนแบบโบราณมินานมา ทั้งรูปภพนามภพจบรำเนา บนยอดเขา ท้องทะเลบนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามรถราชรถหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพญาวาสุกีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีญาณ จงบันดาลมาช่วยด้วยเถิดหนา ขันเทวดาเจ้าเมื่อได้ยินเขาอัญเชิญ อยู่ตามรำเนาเขาเขินเนินภูผา พรามดำเนินเสด็จลง แล้วตรงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัตตภี แล้วเสด็จประทับค่อยยับยั้ง เสด็จลงตรงนั่งประทับที่ เพื่อให้เลิกให้ใช้ในวันนี้ เนื่องในงานพิธี บวงสรวงท่านท้าวเวสสุวรรณ ให้มีความสุขความเจริญตลอดไปเทินสาธุสาธุ มะสา อหังกา ปัจจา นุตัง ติ อิทธิอิทธิริอุปัง ติเก ยังนุสติกา ยา อุมหัง ยาปา ปะทิล โน อุเป โว นะ กา มา นุตัง อหัง มะมะสา